นะคะโดยปัจจุบันนี้เป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะจากที่เคยเห็นจากที่ได้ยินทุกๆวันอ้อยทำงานห้างก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ คนที่เขา อยู่บ้านไม่มีอะไรเวลาเขามาเจอเราจะด้วยความที่เขาเห็นเราเป็นกระโถนเขาก็มาระบายให้เราฟังเราก็ได้รับรู้มากมายนะคะบางครั้งอ้อยก็รู้สึก เออช่างเหอะปล่อยเขาระบายไปเขากลับบ้านไปเขาจะได้นอนหลับนะคะอ้อยก็ว่าอย่างนี้แล้วอ้อยก็พยายามจะปลอบใจทุกคนแล้วก็จะบอกว่าอยู่ไม่ใช่คนเดียวในโลกนี้หรอกที่เจอปัญหาอยากจะรู้ปัญหาฉันไหมแต่ถ้าเล่าแล้วมันจะยาว <laughs> ก็จะบอกเข้าไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะการทำงานใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้ใน ทุกๆที่บนโลกนี้ของมนุษย์ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาตื่นลืมตาขึ้นมาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะขอบคุณ บัมพบุรุษขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิตขอบคุณที่ให้โอกาสวัน